สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ มาดูเสี่ยเน้กสับหญ้าเนเปียให้วัวนะคะทุกคน ก็ไปตัดมาเมื่อเช้านะคะ กำลังอ่อนๆ อยู่เลยอะ บอกให้เอาไปเข้าเครื่องสับ
โอ้ย เรียกนี่ทุกรอบ โบ
เรียกแสดง เม็ดมุดๆ ได้ ซี่ตั้งใจเลย
สับแต่ต้นให้มัน ไม่ต้องสับใบ ใบแค่มันกินยิ้มแบบ ห้าโพะ คือพ่อหาเกี่ยว ลืมเกี่ยวไว้ในคอกวัว ดูอีบัว อีบัวขาวมันกินดีมากเลยอะ กินได้ทั้งวันอะ ถ้ามีหญ้าให้กินอะ ไอ้บัวบานเขาออกมากินแล้วนะคะ ตัวนี้ ดูมันออกมากินแล้ว มันยืนกินหญ้าแล้ว จะไปเข้าใกล้มันไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไปเข้าใกล้มัน มันคิดว่าเราไปจับมันนะคะ มันก็จะไม่กินหญ้า ดูเขาเริ่มกินหญ้าแล้ว กินหญ้ากินฟางคือกินนะคะทุกคน แต่กากข้าวโพดไม่ค่อยกิน อาหารนี่คือไม่กินเลยนะคะ อันนี้ตอนนี้หูน้องก็คือหายเป็นปกติแล้วนะคะทุกคน ก็เหมือนมันเป็นแค่แผลเนาะ ดูอ่ะ พี่เนกใส่ให้เมื่อกี้เองหมดแล้ว เกลี้ยงตับแม่มัน ตัวยังใหญ่ มีอีกตัวหรือเปล่า <laughs> มีอีกตัวอยู่ในท้องหรือเปล่าวะเองอะ ว้าว ตัวใหญ่มาก คลอดลูกแล้วตัวยังใหญ่ ลูกเขาเริ่มกินหญ้าแล้ว
หญ้าไหม ถามสิ นี่จับหน่อย หน้าเหมือนไอติมเลยอะ
ดูเจ้าของเขาก็นั่งสับนะคะ สับไปนี่ถ้าเอาไปเข้าเครื่องสับนี่แป๊บเดียวเสร็จนะคะ ประมาณตอนที่เรานั่งสับที่เราถ่ายมานี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ 3 นาทีผ่านไป ได้อยู่แค่นี้นะทุกคน เนื่องจากมีดมันคมมาก เอาต้นอ่อนไปให้ไปสิ ต้นอ่อนๆ ไปให้มันงามหน่อยสิ บัวบาน ได้แม่หมด <laughs> โอ้ โอ้ เห็นไหมล่ะ เริ่มมีกระจาย ต้นมันยังอ่อน เนี่ย ก็สับแค่ต้นมันตอนนี้
บัวบาน
ฮะ
พี่กินหญ้าไป พี่เอาหัวนะ มันกินหญ้า กินแล้ว เออ
พ่อก็ยังหาเกี่ยวอยู่
ไอติมกินหญ้า กินหญ้าไหม
ดูแม่ลูกเขากินหญ้าดู นี่ไม้ทั้งต้นมันก็กินได้ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเคี้ยวนานหน่อย ถ้ามันอยู่ มันอยู่แถวๆ นั้นแหละพ่อ
แม่ไว้นี่กับกูเดินเดินเดินโมยเยอะเยอะโมยก็มือหน่อย อุ้มลงโซ่เลยนะ
ตำรางหรือเปล่า บัวบานกินไหม
บัวบานกินไหม ไม่กินหรอก ไม่กินหรอก หนูกินแล้ว
ไปหัวอาหารอัด
คือกินนี่ปักหนูเตรปีอยู่ จะเอาที่ระบุญมาโกมือ
มา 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 อยู่กับแม่
มายืน
ยืน นี่ หนูยายจะไปขี้เหม็น 8 นาทีผ่านไป เราก็ยังคงสับอยู่ที่เดิม และก็ยังไม่ได้ครึ่งกระบะด้วยซ้ำ เนี่ย เอามาให้บัวบาน เอ้ยค่ะ ไปให้บัวขาวกิน เมื่อกี้มันกินขาดตัวพอ โอ้ ไหนจะขึ้นทำไม มือนะ ตีสได้โตมันเลยจึงเนี่ย อันนี้จะนับละโต เนี่ย เอากระสอบมานั่ง เอากระสอบมาให้นั่ง เอากระสอบมานั่งแล้ว เออ เก็บ เก็บ นี่ด้วย นี่ด้วย นี่ เก็บเลย เก็บเลย เอาไปให้บัวบาน หนูเดินเอาไปให้บัวบานฝั่งโน้น ไปเร็ว เดินไปให้บัวบานเร็ว ไปค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ